โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอิหยังกัดเนี่ย บักหอยกัดกู
อ๋อ หอยจูบเป็นยังเนี่ย
โอ้ยบักหอยมันกัดกู
บักหอยกัด
อ๋อ
เฮ้ยบักหอยยังวะใส่กูเบิ่งกันนะ หอยจูบ มันกัดหม่องไหนมึงนี่
กัดนี่
มึงหูบอกว่าหอยอันเนี้ยมันมีพิษ
มีพิษพร้อม
อือ พิษหลายแรงเลย
อันตรายเหรอ
มึงต้องเฝ้าดูดพิษมันออกเอาพิษมันออกบ่ได้หนิมตายได้ดินี่
โอ้กูไม่อยากตายสิตายอีหลีตี
เออตายเลยแล้วกันบ่เฝ้าเอาพิษมันออกอ่ะ
อ้า กูว่าได้อยากตายโอ้ใครก็ได้ซอยกูเนี่ย
โอ้ยแต่มึงบ่ต้องย่านดอกหอยจูบ กูมีวิชาดูดพิษอยู่
ฮะ วิชาดูดพิษติ
เออเดี๋ยวกูซอยมึงเองมึงบ่ต้องห่วงหอยจูบมึงบ่ต้องย่านตายกูสิซอยมึงเอง
เออเออเออซอยกูนี่เด้อ
มึงพร้อมสิรับวิชาดูดพิษไป
บ้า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 
เดี๋ยวก็นั่นเดี๋ยวกูไปเฮ็ดวิชาดูดพิษให้มึงมามามา มาหอยจูบเดี๋ยวเฝ้าดูดพิษต้องเฝ้าดูดออก เฮ็ดวิชาอยู่นี่ละ เดี๋ยว
ก็ดีแถววะบอกแมงคามมาดูดพิษให้กูดีนะกูว่าตาย ค่อยลง แต่ว่าวิชาเอียงมันก็มีวิชาดีแถววะ ไปดีกว่า
แม่ง เกือบแม่งตายกู มันบ่ได้อาบน้ำมาบอกว่า